สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับคลิป Unbox อีกแล้วนะครับ แกะกล่องอีกแล้ว แต่วันนี้เป็นห่อนะ ก็ถ้าใครติดตามใน Facebook นะครับ เพจสหายฟิชชิ่งจะเห็นว่าน้าหนวดเตรียมทำเสื้อนะครับสำหรับ เสื้อของช่องสหายฟิชชิ่งนั่นเองนะครับ เสื้อที่ น้าหนวดได้ลงไปนั่นแหละก็คือเป็นจริงๆแล้วแบบนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย ก็เลือกแบบจากทางร้านนะครับ ที่เขามีให้บริการแล้วก็น้าหนวดก็เพิ่มโลโก้เข้าไปบริเวณหน้าอก แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเขียนอย่างที่หลายคนเห็นนะว่าที่น้าหนวดเขียนว่าสวัสดีครับวัยรุ่นนั่นเองนะครับ อันนั้นก็เป็นสโลแกนที่น้าหนวดพูดบ่อยๆนะก็คงจะติดปากและสำหรับน้าหนวดเองก็ติดปากด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับเสื้อตัวอย่างตัวแรกนะครับมาถึงเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้สั่งแก้แบบนิดหน่อยไปนะครับ ก็คือการเพิ่มโลโก้แล้วก็ ประโยคด้านหลังนั่นเองนี่มาแล้วนะครับ เป็นลายออกลายทหารนิดๆนะครับ ก็เป็นเสื้อ กัน ยู วี ด้วยนะครับ ก็ผ้าเนื้อเนี่ยเขาก็เคลมว่าเป็นผ้าที่ ระบายอากาศได้ดีนะครับ ระบายอากาศได้ดีเลยแหละ ก็เลยน้าหนวดเองยังไม่กล้าทำขายนะครับ เพราะว่าเห็นนาๆหลายๆคนเนี่ยถามมาราคาเท่าไหร่ครับ ขายเมื่อไหร่ครับ อะไรแบบนี้นะครับน้าหนวดบอกว่าเดี๋ยวขอดูคุณภาพตัวแรกก่อน นี่ตัวแรกมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นลายออกลายอ่ากึ่งกึ่งทหารนะเนาะก็เป็นลายแบบว่าลงลึกเข้าไปในตัวตัวเนื้อผ้าเลยนะครับ นี่นะ ก็ที่เพิ่มเติมเข้าไปนอกจากแบบของทางร้านที่เตรียมไว้ให้นะครับน้าหนวดเพิ่มก็นี่เลยโลโก้ของสหายฟิชชิ่งนะครับ ก็เป็นการปริ้นแบบดิจิตอลนะครับ ก็คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตเสื้อปัจจุบันนั่นเอง ที่เราเห็นเสื้อผ้า อ่าเป็นพวกพลังใบหรืออะไรพวกนี้ที่เขาทำกันนะครับ แล้วก็เสื้อตกปลาต่างๆนะครับ ปัจจุบันที่ใช้กันก็เป็นการปริ้นแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับน้าหนวดเลือกอ่าลายพรางนะครับ ลายพรางเป็นพื้นลายพรางเนี่ยก็เพราะว่าเอาตรงนะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเอาเบื้องต้นเลยนะครับทำออกมาเพื่อหนึ่งใส่เองความชอบส่วนตัว แล้วก็นานาท่านไหนที่อยากอยากได้นะก็ทักมาหาน้าหนวดได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีค่าแก้แบบไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าน้าหนวดสอบถามทางร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันบนตัวมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เนี่ยเป็นโลโก้ต่างๆนะครับ ที่ทางร้านก็ออกแบบมานะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่เขียนว่าอะไรวะอ่า Chase Fishing เหรอเหมือนเหมือนล่าปลาอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยโลโก้ต่างๆนะครับ ที่พวกนี้เป็นโลโก้โอ้ยมี KastKing ด้วย เฮ้ย ตอนแรกไม่เห็นเนี่ย <laughs> เป็นโลโก้ KastKing เพราะเราเองก็ก็ใช้ KastKing อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Sufix นะครับ ก็ รายละเอียดพวกนี้เป็นรายละเอียดแบบที่ทางร้านเนี่ยเขามีให้บริการอยู่แล้วนะครับ Storm น้าหนวดก็ใช้นะเออนะ Shimano น้าหนวดก็มีนะครับ Ryobi ยังไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็อะไรล่ะ วาย จี เค ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันสายนะครับอ่าก็น้าหนวดก็เพิ่มเติมก็ด้วยตัวโลโก้ตัวนี้แหละนะครับที่เป็นโลโก้ของสหายฟิชชิ่งใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นรายละเอียดของการออกแบบของทางร้านเลยนะครับที่แขนก็จะมีเนี่ยลายซูฟริกนะครับแล้วก็เป็นไดว่าลาพล่าอะไรพวกนี้แหละนะครับเออก็ถือว่าสวยงามนะเนี่ยมี โอ ทู Plus ด้วยอ่านะไดว่านะครับเออสวยนะถือว่าปัจจุบันเนี่ยการทำเสื้อเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับเนี่ยพอเป็นการ print screen ไม่ใช่ print screen ดิ อ่าปริ้นแบบดิจิตอลนะครับลงบนตัวเนื้อผ้าเนี่ยคือมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปแหละนะครับก็หลักการผลิตเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าใครจะชูอ่าลงว่าชูอะไรชูคุณสมบัติของเสื้อว่าเป็นแบบไหนและน้าหนวดมั่นใจผ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายคล้ายกันแหละนะครับในตลาดนะครับก็คงไม่ได้แตกต่างกับวิธีการทำผ้าม่านของน้าหนวดที่ว่าผ้ามันก็จะมาจากแหล่งเดียวกันแต่ส่วนที่เหลือเรื่องของการออกแบบแต่ละร้านนะครับว่าจะมีการออกแบบได้ดีแค่ไหนนี่ร้านที่น้าหนวดใช้บริการนะครับชื่อว่า Lucky Fishing นั่นเองนี่นะอ่ะให้เห็นกันเลยนะครับ Lucky Fishing นั่นเองนะครับอันนี้ไซส์นี่ก็เป็นไซส์ M นะครับ Made in Thailand นะครับนี่นะก็เป็น ขนาดเสื้อที่น้าหนวดเลือกมาก็คือไซส์ M นะครับนี่ไซส์ M แบบนี้เลยนี่คือด้านหน้านะอ้าวไปดูด้านหลังกันครับว่าน้าหนวดเพิ่มเติมอะไรเข้ามานะครับนี่เลยนี่สวัสดีครับวัยรุ่นนะเออเป็นคำที่น้าหนวดใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็ตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าเอ๊ะเราจะใส่สโลแกนอะไรดีกบยางสมดีไหมมันพวกนั้นมันเป็นเขาเรียกว่างานศิลปะที่น้าหนวดชอบทำแค่นั้นเองแต่เอกลักษณ์ของน้าหนวดก็คือนี่แหละคำพูดประโยคนี้แหละสวัสดีครับวัยรุ่นนะทุกคลิปก็คงจะได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มีลวดลายต่างๆแบบนี้เลยนะนี่สไตล์นี้เลยนะน้าหนวดบางทีน้าหนวดก็ไม่รู้หรอกอันไหนแปลว่าอะไรบ้างแต่ว่ามองแล้วมัน มันสวยดีอะนะมันออกแบบได้ได้สวยดีนะครับแล้วเราก็ชอบด้วยนะครับกับกับเสื้อลายพรางตัวนี้แล้วก็ลวดลายรายละเอียดแบบนี้นะครับอ่ะนะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับคงอยากจะรู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้าหนวดทำเองแล้วขายเนี่ยคือบอกว่าราคาไม่ได้ถูกนะพูดตรงๆเลยว่าราคาไม่ได้ถูกนะเออนะคือต้นทุนมาก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะครับเออนะก็แต่ว่า อ่าด้วยรายละเอียดต่างๆที่ที่เขามีแล้วก็ การตอบการอะไรของทางทางร้านที่เขามีให้เราเนี่ยก็คือสร้างความมั่นใจให้เราได้นะครับอ่ะ อ่าตัวนี้นะพร้อมส่งนะราคาพร้อมส่งเนี่ยก็คือหกร้อยห้าสิบบาทนะใครที่อยากได้นะครับทักทายมาหาน้าหนวดได้น้าหนวดไม่บังคับนะครับคือใครที่อยากได้นะครับแต่ตัวนี้น้าหนวดทำมาใส่เองอยู่แล้วนะครับก็อยากมีเสื้อเนี่ยออกช่องของตัวเองเหมือนกันนะครับเวลาเราใส่เสื้อทำคลิปอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครที่รักที่ชอบในตัวน้าหนวดนะครับแล้วอยากได้จริงๆนะครับทักมาหาน้าหนวดได้เดี๋ยวน้าหนวดจะได้ส่ง ตัวไซส์ไปให้เลือกนะครับแต่ว่าราคาเดียวกันนะหกร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าไซส์ขนาด สาม แอล ขึ้นไปนะครับ สาม แอล ขึ้นไปนี่คือไซส์ยักษ์แล้วนะมีจนถึงขนาด ห้า แอล นะต้องบอกก่อนนะห้าหรือ หก แอล เนี่ยแหละไซส์ใหญ่มากนะครับอ่ะก็จะเพิ่มอีกไซส์ละห้าสิบบาทนะครับก็ถ้าขนาด สาม แอล ขึ้นไปก็คือง่ายๆก็คือเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ S เอส เอส เอ็ม แอล สอง เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นราคาเดียวกันเลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะได้เนี่ยก็จะได้ ลักษณะเสื้อผ้าแบบนี้เลยนะครับเนื้อกัน ยู วี อย่างดีนะครับคือตามที่ร้านเขาเคลมมานะนี่ไม่ใช่ product ของน้าหนวดนะเพียงแค่น้าหนวดซื้อมาเพื่อเอามาใส่ในช่องนะครับแล้วก็มีน้านาน้านาสหายคนสนิทที่เป็น เอฟ ซี อ่ะที่เขาทักมานะครับคือเตรียมตัวเลยนะเท่าไหร่ครับนู่นนี่นั่นอยากได้นู่นนี่คือน้าหนวดบอกตรงนี้เลยนะไม่บังคับนะครับเพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าในช่องเนี่ย เอฟ ซี มีทั้งเด็กๆหรืออะไรแบบนี้เยอะนะครับแล้วมูลค่าสินค้าไม่ได้ถูกนะครับพูดตรงนี้เลยว่าไม่ได้ถูกถือว่าแพงด้วยสำหรับการซื้อเสื้อตกปลาของน้าหนวดตัวแรกในชีวิตที่แพงขนาดนี้จริงๆน้าหนวดซื้อใน Lazada เนี่ยบางทีมันก็มีนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีสองร้อยกว่าบาทก็มีสามร้อยห้าสิบก็มีอันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นเสื้อตกปลาที่ซื้อแล้วแพงที่สุดนะครับแต่ น้าหนวดเลือกเพราะว่าเรามั่นใจในการบริการของเขานะครับการตอบการอะไรในคอมเมนต์นะครับแล้วก็รูปแบบนะครับรูปแบบเบสิกพื้นฐานที่เขามีอยู่โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแก้ไขอะไรมากเนี่ยมันเป็นลายที่เราชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมด้วยโลโก้ที่เราอยาก present นะครับเพื่อให้สหายทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยนี่คือสหายฟิชชิ่งนะครับด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับก็สวัสดีครับวัยรุ่นนี่เป็นสโลแกนหรือคำพูดติดปากที่น้าหนวดพูดบ่อยๆนั่นเองทุกคลิปมีแน่นอนนะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะครับใครที่ชอบที่รักก็ว่ากันไปนะครับใครกำลังไม่ถึงน้าหนวดไม่บังคับนะครับตัวนี้ต้องต้องต้องมาด้วยใจจริงๆนะครับไม่บังคับดีกว่านะครับแค่ว่าของมาถึงก็น้าหนวดก็เอามาให้ดูเท่านั้นเองนะครับอ้าวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวัยรุ่นวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนที่ให้ข้อมูลผิดพลาดไปบ้างน้าหนวดขออภัยด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเสื้อรุ่นแรกนะครับของช่องสายฟิชชิ่งนะครับราคาหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับอ่านะก็รายละเอียดตามที่น้าหนวดอธิบายไปนะครับลวดลายของเสื้อก็มีแบบนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะใส่แล้วก็ถ่ายเขาอ่าไปลงในช่องให้ดูด้วยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยวัยรุ่นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้น